สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Pitchaya Channel นะคะ ก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าเราป่วยและการงานก็คือแบบเยอะมากอย่างที่เห็นก็คือแบบจะดูแบบโทรมๆลงไปเยอะมากนะคะ ก็เลยโอเค หยุดทำคลิปก่อนแล้วก็มาจัดการดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็งานของการเรียนอะไรเงี้ยของตัวเองนะคะ เพราะว่าที่จริงอ่ะมีถ่ายคลิปไว้แล้วนะ แบบ one week ใน semester 2 ไง แต่ไม่ได้ปล่อยนะคะ เพราะว่าพอกลับมาดูย้อนหลังอีกทีอ่ะ คือ feel เหนื่อยมากแก คือแบบฉันรู้สึกว่าต้องไปพักก่อน <laughs> ก็เลยโอเค เดี๋ยวเริ่มทำคลิปใหม่นะคะ ก็คือเป็น weekend นะคะ ฉบับเสาร์อาทิตย์นะคะ ของเด็กเรียนแฟชั่นกลางเทอมแล้ว ใกล้จะช่วงสอบเต็มทีแล้ว อาจารย์แต่ละคนก็จะคาดหวังแบบ special project จากเราไปให้เขาดูอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าต้องจินตนาการว่าเหมือนเราทำงานหลายบริษัทอะทุกคนแบบเราคนเดียวแล้วก็เป็นบริษัท graphic design fashion video อะไรกัน digital printing textile drawing อะไรอย่างเงี้ย accessory blah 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 คือแบบก็ต้องทำงานที่ดีที่สุดให้กับทุกๆวิชานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเตรียมไอเดีย เตรียมเวลา เตรียมแบบความพร้อมที่จะทำงานให้เขานะคะ เพื่อ feedback ที่ดี
โอเค อย่างวันนี้เราก็จะมีย้อมผ้ากันด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปเดินเล่นตลาด vintage กับเพื่อนที่เป็นคนจีนนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวว่าเราจะชงชาเขียวก่อนดีไหมอ่ะ คือชีวิตไม่อยากขาดชาเขียวอ่ะ แต่ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ยังไม่เที่ยงเลย เออใช่ลืมบอกว่าเราทำ fasting ด้วยนะคะทุกคน ก็ทำเป็น 16 กับ 8 นะคะ ก็คือกินได้ 8 ชั่วโมง เพราะว่าต้องควบคุมหุ่นนิดนึง เดี๋ยวจะมีถ่ายแฟชั่นวิดีโอนะคะ ก็อยากจะให้มันออกมา perfect ที่สุด <laughs> เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ จะตั้งใจทำเป็นอย่างดี
โชคดีมากเลยที่รู้จักพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียนฟิล์ม แต่ว่าเขาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ก็คือปรึกษาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย แล้วก็โอเคเริ่มเห็นไอเดียมากขึ้น เพราะว่าถือเป็นวิชาที่ยากมากๆสำหรับเรานะคะ คือไม่มีไอเดียอะไรแบบเท่าไหร่เลยอะคือนึกภาพไม่ออกว่ามันควรที่จะเป็นยังไง แบบงานแบบไหนถึงเรียกว่าดีอะไรอย่างนี้ ควรเอาไอเดียอะไรมาใส่ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็อะไรที่มันเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็แบบสามารถปรึกษาพี่เขาได้หมดเลย ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเริ่ม ไปชงชาเขียวกัน หลอดสีชมพูด้วยนะ <laughs> เหมือนเกิดใหม่ เวอร์ปะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มงานเช้านี้ด้วยการออกแบบโลโก้กันก่อนเลย ก็ได้มาแล้วหนึ่งแบบ อันนี้คือที่ออกแบบในคลาสระหว่างที่แบบฟังเลคเชอร์นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกัน แต่คือมันก็ยังไม่ได้เป็น final ก็ออกแบบเหมือนเป็นแบบ experiment ให้เขาดูว่าเออเรามีไอเดียอะไรอย่างนี้ บ้างนะคะ ซึ่ง จะบอกว่าความยากของวิชานี้คือเราต้องกลับมาทำงานเองอะที่บ้านอะเพราะว่าในคลาสเนี่ย อาจารย์เขาก็จะเป็น feel แบบให้ทุกคนอัปโหลดงานขึ้นไปบน oh no ต้องอธิบายยาวเลย โอเค เอาเป็นว่า <laughs> คือมันจะมีเหมือนเว็บไซต์ที่เป็นของมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราจะใช้ทำอะไรได้หมดเลยแบบเช็คตารางเรียนคุยกับอาจารย์ส่งงาน อัปโหลดงานแล้วก็เอาขึ้นโปรเจคเตอร์ present งานอะไรอย่างงี้ นั่นแหละ ซึ่งในคลาสอะเราต้องอัปโหลดงาน แล้วก็ไป present หน้าห้อง ว่าเออเราทำอะไรมาบ้าง ซึ่งเราก็จะได้เห็นงานของเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะติณตรงนั้นเลยว่าเออเราต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง แล้วก็เราดีตรงไหนแล้วนะคะสำหรับวิชานี้ แต่มันก็จะมีวิชาโหดๆ อย่างเช่นแบบ accessory design อย่างเงี้ย คือเรา present ปุ๊บนะ เขาอ่ะจะเป็นอาจารย์ที่เนียบมาก จะเล่าให้ฟังทุกคน เขาอ่ะจะติทุกอย่างเลยอ่ะ แบบ อย่างเช่นต้องหารูปรองเท้าเนี่ยที่เราสนใจมาให้เขาดูว่าเออเราสนใจทำแบบไหนอะรองเท้าเนี่ยก็ต้องเป็น category เดียวกัน เป็นสีเดียวกัน อยู่ใกล้กัน อยู่จะเอารองเท้าแบบ ส้นสูงมาวางใกล้กับรองเท้าแตะ แล้วก็เป็นรองเท้าส้นสูงอีกรอบหนึ่งไม่ได้ ต้องเป็นรองเท้าส้นสูง ส้นสูง และรองเท้าแตะไล่ให้เป็น logic เป็นระบบนะคะ อะไรเงี้ย คือเขาเนียบมาก เขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆ ก็คือ ฝึก ตัวเองเยอะเวอร์เวอร์ ก็โอเค เริ่มทำงานดีกว่านะ และสำหรับมื้อนี้นะคะ เราก็จะทำหมูสามชั้นแล้วก็กะหล่ำผัดน้ำปลา ก็เดี๋ยวลองดูกันว่า จะรอดไหม <laughs> ก็ ชอบมากเมนูนี้เพราะว่าเป็นเมนูที่เวลาอยากกินผัก ก็คือจะเมนูนี้ตอบโจทย์สุด ทุกคนก็คือกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปซูเปอร์มาเพราะว่าไปซื้อ อุปกรณ์มาเตรียมย้อมผ้านะคะ แต่ว่าประเด็นคือไปเจออันนี้แล้วก็คือรีบหยิบเลยเพราะว่า packaging มันน่ารักมากแล้วแบบน่าลองอ่ะมันเป็นเหมือน ไม่รู้ทุกคนเคยเห็นรีวิวบ้างแล้วอย่าง มันจะเป็นเหมือนหลอดใช่ป่ะแล้วก็เราก็จุ่มลงไป ในแบบนมอะไรเงี้ยแล้วดูดผ่านหลอดนั้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นแบบนมช็อกโกแลต
จากแบบนมธรรมดานะคะ ซึ่งเราก็จะมาลองกันว่าแบบมัน work จริงไหมแล้วตอนนี้เราก็มีนมสดอยู่ในแก้วแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวมาลองอันนี้ตื่นเต้นมากคือแบบอยากลองมานานแล้วว่า แล้วก็เพิ่งเจอนะคะ นี่เดี๋ยว โอ้โห อ่านไม่ออก ใช่แหละก็คือแค่ฉีกแล้วก็เอาหลอดจุ่มแล้วก็ดูด มันก็จะกลายเป็นแบบ นมช็อกโกแลต เหมือนเด็กเลยอะรีวิวขนมแป๊บนึงนะ ก่อนที่เราจะตัดผ้า ใช้กรรไกรตัดผ้าเลยแล้วกัน ตามหลักแล้วควรแยกกันนะคะกรรไกรตัดผ้าก็จะต้องตัดผ้าแล้วตัดกระดาษตัดอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยก็ต้องแยกนะไม่งั้นพอตัดผ้าแล้วมันจะไม่คมนะถ้าเราปนกัน อู้ นี่ก็คือ1ซองมี5อันถ้าใครมามิลานก็อย่าลืมซื้อไปลองนะคะ
ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่เขามีเหมือนแบบเป็นซีลปิดๆอย่างนี้เลยอะ ลองกันก็คือด้านไหนก็ได้เลยใช่ปะ ลองกัน ต้องคนก่อนไหมอะกลัว ไม่เก็ตอะแล้วมันจะแบบ ยังไงวะ <laughs> นี่มันนวัตกรรมแบบ genius มากเลยอะมันเป็นนมช็อกโกแลตจริงๆทุกคนมันเป็นนมช็อกโกแลตจริงๆ แค่ผ่านแบบไอเม็ดเม็ดอันนี้ขึ้นมาก็แบบสามารถเป็นนมช็อกโกแลตได้เหรอ เจ๋งอะ นั่งกินทั้งวันแน่เลยอะ อ๋อแล้วแบบ มันก็จะค่อยๆลดลงไปใช่ไหม เฮ้ย โอเค ไปเริ่มทำงาน ก็วิชาต่อไป งานของวิชาต่อไปก็จะเป็น พวก textile นะคะ ก็คือเราจะต้องทำผ้า จาก การย้อมเคมีเนี่ย 8 แบบคนละเทคนิคนะคะ ขนาด A3 ก็คือ เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าก็เยอะอยู่อะ แล้วเราก็ต้องไปทดลองแล้วก็สรรหาเทคนิคที่มันไม่เหมือนกันอะ8 เทคนิค แล้วก็อันนี้อาจารย์ชอบมาก ค่ะทำในห้องเรียน ทำแล้วขายอาจารย์ดีปะ <laughs> อันนี้นะคะก็คือเหมือนแกะสลักเป็นลายน้ำก่อน แล้วก็เอากาวมาแทบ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 แล้วก็เอา glitter มาผ่านความร้อนนะคะ มาสแตมป์ลงไป นี่นะคะ ice dry หลังใส่สีไปแล้วประมาณ 10 นาที สิ่งสำคัญเลยก็คืออันเนี้ยผ้าเนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องถมน้ำแข็งนะคะ ให้มันท่วมผ้าเลย เพื่อที่สีมันจะได้ไหลเข้าไปได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครจะทำนะคะ ชุบผ้ากับน้ำส้มสายชูก่อนด้วย มันจะได้ สีติดดีๆ ระหว่างรอ ice dry เราก็มาทำ tie dry กันต่อเลย ซึ่งเตือนไว้แล้วนะ ถ้าใครจะทำนะอย่าใช้ยางปกติที่ไม่ทนความร้อน เพราะว่าถ้าเราย้อมร้อนอะลงไปปุ๊บนะ ยางแบบขาดแตกไม่เป็นไรอะไรเลย เพราะฉะนั้นใช้ไหมพรมหรือว่าเชือกที่มันทนความร้อนนะคะ อย่าลืม คิดถึงข้อนี้ด้วย ผูกปุ๊บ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 ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวลองดูกันว่าย้อมเสร็จแล้วมันจะมาเป็นลายอะไร มาต่อกันที่ชิโบริกันเลย อุปกรณ์ก็จะมีเข็มด้าย แล้วก็ผ้า แล้วก็จะเย็บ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  ลูด ผูก แล้วก็เอาไปย้อม มาจนถึงขั้นตอนที่เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบถ้าเกิดได้ทำมัดย้อมกันนะคะ <laughs> ก็คือการแกะนั่นเองว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเริ่มจาก Tie Dye Two Tone นะคะ ก็คือเป็นสี Indigo กับ Beige
ทำไมเราไม่ใช้กรรไกรวะ มันน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า อุ้ยแต่มันไม่ค่อยแบบขาวเท่าไหร่ป่ะ เฮ้ยหรือว่าเรามัดไม่ค่อยแน่นวะ ไม่นะ หรือว่าเราจุ่มนานไปหรือเปล่านะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนที่สถานีที่เป็นที่ตั้งอยู่ของ <laughs> ตลาดของเก่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเพราะว่าที่จริงก็แอบเลทแล้วนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป market กันนะคะ เพื่อนบอกว่าเป็น second hand market นะคะ แล้วก็ <laughs> Why you laugh me? แล้วก็อยู่กับเพื่อนคนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรที่เป็น rare item บ้างนะคะ หลังจากเดินตลาดนะคะ เราก็มาซื้อข้าวกิน ซึ่งของเราสั่งเป็นอันนี้ น่ากินมาก เดี๋ยวรอดูของเพื่อนนะคะ เพราะว่าแบบตอนนี้คืออยากกินอาหารทะเลมากอะทุกคนแบบตั้งแต่มาที่นี่ก็ไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเจอร้านนี้ก็โอเค ต้องกินบ้างแล้ว We're not stop เรากินสมูทตี้กันต่อ แล้วก็มีครัวซองของเพื่อน Can you show your croissant? <laughs> ตอนนี้เรากลับมาอยู่แถวบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามหาแป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งข้าวเหนียวเพื่อที่จะมาทำบัวลอย แกฉันแบบอยากกินบัวลอย ที่จริงอยากกินแบบปอเปี๊ยะสดมาก แต่ว่าอันนั้นเกินความสามารถไปนิดนึงนะคะ ทำไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยว ทำบัวลอยก่อน เฮ้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้แป้งพร้อมที่จะปั้นบัวลอยเป็นรูปต่างๆแล้วนะคะ เฮ้ยแกระดับเด็กแฟชั่นป้า เราต้องปั้นแบบเป็นคอลเลกชันเลยปะ <laughs> ก็ใช้สองสีนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง ก็คือสีเหลืองเนี่ยได้จากฟักทองแบบจริงๆเลย ก็คือนวดยากมากทุกคนมันแบบ โอเค ก็คือต้องใช้เวลานานมาก แล้วก็สีฟ้าอันนี้ก็ไม่มีพวกอัญชันอย่างนี้นะคะ ก็เลยใช้สีผสมอาหารไปเลย <laughs> ก็ใส่นิดนึง ก็เดี๋ยวปั้นบัวลอยกันนะคะ ระหว่างรอน้ำกะทิมันเดือด ปั้นมาประมาณ1ชั่วโมงได้ <laughs> ตอนนี้ก็5:30แล้วนะคะ เราก็ได้ตัวตึงมา3ตัว น้องน่ารักไหมทุกคน ก็เดี๋ยวปั้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีในจานอีกจำนวนหนึ่ง เราก็เดี๋ยวพอแล้ว เพราะว่าถ้านั่งปั้นให้มันเป็นรูปดอกไม้หรือว่ารูปอะไรที่เราอยากได้จนหมดก้อนเนี่ย คือมันจะไม่ได้กินวันนี้นะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะปั้นเป็นแค่วงกลมธรรมดาเนาะ แล้วก็ต้มเลย สำเร็จนะคะทุกคนบัวลอยครั้งแรกที่เราทำเองแบบจริงจังเลย บอกเลยว่าอร่อย ไม่หยด บอกเลยว่าอร่อย อร่อยจริงๆทุกคน แล้วก็ ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากเลยนะคะ เพราะลืมบอกว่าก่อนหน้าที่แบบจะทำบัวลอยอ่ะ ก็คิดว่าจะทำงานทำการบ้านอะไรอย่างงี้ยังไงดี เพราะเขาแบบ request มาค่อนข้างหนักเลย ในอาทิตย์นี้นะคะ ก็คือ ออกแบบโลโก้10แบบ แล้วก็ออกแบบรองเท้า7แบบ ซึ่งก็คือคิดไม่ออกเลยอะแบบ ไม่รู้จะไปทางไหนดี คือสมองตัน ก็เลยหาอะไรทำดีกว่านะคะ ที่มันไม่เกี่ยวกับ งานออกแบบ ก็โอเค ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะสำหรับใครทำงานสายนี้หรือว่า กำลังเรียนเกี่ยวกับด้านออกแบบด้านการดีไซน์อะไรเงี้ย คือรู้สึกตันปุ๊บ รู้สึกแบบโหไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ทุกอย่างในหัวคือเยอะมาก ก็ต้องรีบหยุดแล้วก็ไปนอนไปทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวกับงาน แล้วค่อย กลับมาทำใหม่นะคะ ให้มันทัน deadline อะไรเงี้ยก็พอ พอถ้าได้แบบยิ่งฝืนอะไรเงี้ย เหมือนเราที่แบบพยายามยิ่งฝืนอะมันก็จะยิ่งแย่แบบออกแบบมามันก็ไม่ชอบอะมันก็ไม่ใช่อะ ก็คือ ได้พักแล้วก็ทำบัวลอยอร่อยอร่อยกิน <laughs> บอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วย อยากให้ทำอะไรไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็ request ได้นะคะ แอบบอกนิดนึงว่ากำลังคุยกับเพื่อนเรื่องไปเที่ยวสเปน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปกันอะไรอย่างนี้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย